สวัสดีครับนี่นะครับ แม่พ่อกับแม่เจ้าหมูเด้งนะครับที่ผมขายไปตัวละ สามพันห้าร้อย นะครับ ผมก็ จะขายพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ชุดนี้นะครับ ตัวเมียสายเลือดสมีสุวรรณครับ ตัวเมียก็เริ่มจะไข่แล้วนะครับผมทับไปแล้ว ใครสนใจก็ สอบถามได้นะครับ เจ้าปืนกล เป็นไก่ตีไก่เจ็บครับ นอกคู่ต่อสู้มาก็หลายตัวครับแต่แต่ไม่มีไฟครับ เตะไม่เกิน ไม่เกินอันหน่อยๆครับ ตัวผู้ก็ สายเลือดดีนะครับ มาจากเหนือครับ เพชรฉลามขาว ใครชอบ แต่ลูกออกมาไม่แจ้นะครับลูกทุกตัวไม่แจ้ครับไม่มีแจ้ครับ แจ้แต่พ่อตัวเดียวครับ ใครชอบ ชุดนี้ก็ ผมก็ปล่อยให้ได้นะครับ ราคารวมส่งก็จะให้ใส่กล่องเดียวหรือว่าแยกไป ถ้าไม่มีใครสนใจผมก็ น่าจะทับครับทับไว้ เอาลูกไว้อีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าลูกลูกตัวนู้นก็เริ่มโตแล้วครับ ลูกเจ้าปืนกลนี่แหละสองตัวอยู่ตรงนู้นตัวผู้ทั้งคู่นะครับ ส่วนอีกสองตัวก็อยู่ตรงนู้นโตแล้ว สวยนะครับตัวผู้ ไม่ป่วยนะครับ ข้าวติดคอละ นี่ครับ ตัวเมียแม่งตีแผลเจ็บลูกให้ลูกจ่ายลูกดีจัดเลย ที่ผมขายเจ้าหมูเด้งกับน้องเจ้าหมูเด้งไป ตัวละสามพันห้าครับ ที่ออกสีเทาๆนะครับผมซื้อไปนะครับ ชอบชุดนี้ก็สอบถามราคาได้นะครับ ถ้าใครได้ไป คุ้มแน่นอนครับกำไร ถ้าซื้อพ่อไก่กับแม่ไก่ไปเนี่ย คอกเดียวก็คืนทุนแล้ว ชอบก็คอมเมนต์มาสอบถามราคาได้นะครับ จะรวมส่ง ในกล่องเดียวหรือแยกส่งตัวละกล่องก็ได้นะครับ ผมก็เอาไม่แพงนะครับ สองตัวรวมส่งนี้ก็ เอาสามพันห้าแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ